ซอยต้องห้าม ถนนหลังวัดที่ขอนแก่น แดนเป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิด เกิดมาก็ได้อยู่บ้านที่กรุงเทพตลอด พ่อแม่บอกว่าที่จริงแล้วพวกท่านเป็นคนจังหวัดขอนแก่น แต่เนื่องจากความจน อีกอย่างพ่อแม่พากันตายหมดแล้ว ก็เลยได้ย้ายถิ่นฐานจากบ้านนอกเข้าเมืองกรุง ทำงานสร้างตัวจนสามารถที่จะซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้ เมื่ออะไรต่างๆมันมั่นคงแล้ว ก็เลยได้มีลูกชายอย่างแดนเกิดขึ้นมาตั้งแต่เล็กจนโต พ่อแม่ไม่เคยที่จะได้พาเขากลับไปเยี่ยมบ้านที่ขอนแก่นสักครั้ง แม้ลุงป้าน้าอาจะบอกว่าพาหลานกลับไปเยี่ยมบ้านหน่อย มาดูบ้านของตัวเองด้วย ปลวกมันกำลังจะกินหมดแล้ว จนกระทั่งปีนั้น พ่อแม่ก็เลยได้พาแดนกลับไปเยี่ยมบ้านเก่าที่จังหวัดขอนแก่น เขารู้สึกตื่นเต้นไม่ใช่น้อยครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดแถมยังเป็นบ้านปู่ย่าตายายอีกต่างหาก แม้ว่าพวกท่านจะพากันไปขายถ่านที่เมืองผีหมดแล้วก็ตาม ตอนนั้น แดนอายุ สิบสาม สิบสี่ ปี กำลังจะขึ้นม สอง มันเป็นช่วงปิดเทอมฤดูร้อน หมู่บ้านแห่งนี้ มันไม่ได้เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อะไรมากมาย ซึ่งบ้านของพ่อแม่เขานั้นจะอยู่ใกล้ๆกับวัด ที่ชาวบ้านพากันไปทำบุญในตอนเช้าหลังจากที่ได้ไปทำความรู้จักกับลุงป้าน้าอาทั้งหมด เขาก็มานอนเล่นที่บ้าน เพราะยังไม่ได้รู้จักใครขนาดนั้น ลูกพี่ลูกน้องที่วัยใกล้เคียงกันไม่มีสักคนเดียว มีแค่หนึ่งที่อายุสิบปีเป็นลูกของน้าชาย ที่พอจะสามารถเล่นด้วยกันได้กับเขา แม้จะอายุห่างกันสามปีก็ตาม แดนก็เลยได้หนึ่งนี่แหละครับ เป็นไกด์นำเที่ยวในหมู่บ้านไปทั้งสองก็เลยได้พากันเดินไปดูนั่นดูนี่ในหมู่บ้าน จนกระทั่งประมาณห้าโมงเย็น ในตอนนั้น หนึ่งพาแดนเดินอยู่บนถนนข้างวัด ซึ่งมันจะเป็นถนนไปทุ่งนาของชาวบ้าน มันก็พอที่จะมีบ้านคนบ้างครับ แม้จะไม่เยอะก็ตาม จึงไม่ได้น่ากลัวแต่อย่างใด แดนก็เดินไปเรื่อย จนไปสุดกำแพงวัด มันจะมีถนนเส้นหนึ่งที่อยู่หลังวัดเลย จากที่เขาได้มองเห็นนั้น ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นป่าอะไรสักอย่าง ไม่มีบ้านคนเลยสักหลังเดียว และมันก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวมากๆเขาไม่เห็นมีสิ่งมีชีวิตใดๆสักอย่าง หมาสักตัวก็ไม่เห็นมี เดนคิดว่ามันไม่แปลกหรอกบ้านคนไม่มีแล้วมันจะมีหมาได้ยังไงกันล่ะ ถ้าจะมีหมามันก็ต้องอยู่ในวัดนู่นคงไม่มาอยู่แถวนี้หรอก ทันใดนั้นเอง มันกลับได้มีเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นมา ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที ทรมานเหลือเกินโอ้ย แดนถึงกับหูผึ่งขึ้นมากับสิ่งที่ได้ยิน ใครเป็นอะไร เขากำลังจะเดินเข้าไปในถนนหลังวัดเส้นนั้น แต่กลับถูกหนึ่งลูกที่ลูกน้องดึงแขนเอาไว้ ก่อนที่จะพูดออกมาว่า พี่ ถนนเส้นนี้ห้ามเข้าถ้าไม่ใช่ลุงสัปเหร่อเชื่อผมอย่าไปสนใจเลย มันไม่มีอะไรหรอกกลับบ้านกันเถอะ เมื่อหนึ่งได้พูดขึ้นมาแบบนั้น มันก็ทำเอาแดนคิดว่าต้องมีอะไรแน่นอน จึงได้ถามออกไปว่า ทำไมถึงห้ามเข้าไปบนถนนเส้นนี้ล่ะ แล้วเสียงร้องนั่นมันเป็นเสียงร้องของใครกัน หนึ่งรีบดึงแขนของแดนเดินกลับบ้าน พร้อมกับเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังว่า ในหมู่บ้านแห่งนี้ มันเคยได้มีคนบ้าคนหนึ่งที่สติไม่ดี คนบ้าคนนี้ไม่รู้เป็นอะไร อยู่ๆก็เกิดไม่ชอบหลวงตาขึ้นมา ก็เลยมักจะแอบเข้าไปทำร้ายหลวงตาอยู่บ่อยๆแต่ก็มักจะถูกเด็กวัดขัดขวางเอาไว้ก่อน ก็เลยไม่ได้ทำอะไรหลวงตา จนกระทั่งวันหนึ่ง คนบ้าคนนั้นได้แอบเข้ามาทำร้ายหลวงตาในวัดได้สำเร็จ แม้ว่าท่านจะไม่ได้เป็นอะไรมากก็ตาม แต่เด็กวัดก็พากันโกรธมากๆจับเขามาแล้วก็รุมกระทืบ จนคนบ้าคนนั้นอ่วมไปทั้งตัว ผู้ใหญ่บ้านต้องมาห้าม หลวงตาท่านเป็นพระเนื้อนาบุญ แม้จะถูกคนบ้ามาทำร้ายร่างกาย แต่ท่านก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกอย่าไปทำเขาเลย มันเป็นกรรมของท่านที่เคยได้ทำกับคนนี้กับผู้ชายคนนี้เอาไว้ต้องชดใช้คืนให้กับเขา และยังให้เด็กวัด พาผู้ชายคนบ้าคนนั้นไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล จนได้หายดี ก็เลยได้กลับมาอยู่ในหมู่บ้านตามเดิม แต่หลังจากนั้นสองวัน ก็มีคนได้ไปเจอคนบ้าคนนั้น ผูกคอตายอยู่ต้นไม้ข้างถนนหลังวัด ด้วยความที่ถนนเส้นนั้น มันไม่ค่อยมีใครสัญจรผ่านไปมาเท่าใดนัก กว่าจะมีคนไปพบเจอ มันก็เป็นวันที่สาม ที่คนบ้าคนนั้นได้ผูกคอตายเข้าไปแล้ว น้ำเลือดน้ำหนองนี่ไหลนองเต็มพื้นไปหมด ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ แต่ด้วยความที่มันอยู่หลังวัดก็เลยไม่มีใครได้กลิ่นอะไร งานศพของคนบ้าคนนั้นถูกจัดขึ้นแบบง่ายๆและก็รวดเร็ว สวดแค่ครั้งเดียวแล้วก็เผาเลย เพราะว่าศพมันเน่าเกินที่จะเก็บเอาไว้ได้อีกแล้ว ต้องรีบเผาให้เสร็จสิ้นไป ชาวบ้านที่มาช่วยทำศพนั้นถึงกับพากันอ้วกแตกอ้วกแตนกันเลยทีเดียว ความเหม็นนี่หาอะไรมาเปรียบก็ไม่เหมาะสม เรียกได้ว่ามันติดจมูกมากๆเลย ติดจมูกไปสามวันเจ็ดวันด้วยซ้ำ แล้วการที่มีคนได้ไปเจอศพคนบ้าได้นั้น มันเป็นเพราะว่าชาวบ้านที่พากันขี่รถไปทุ่งนา พอได้มาถึงทางแยกหลังวัดแห่งนี้ หูกลับได้ยินเสียงคนพูดขึ้นมาว่า ช่วยกูด้วย กูทรมานเหลือเกิน ช่วยกูที ด้วยความที่สงสัยว่าเป็นใคร มาร้องขอความช่วยเหลืออยู่แถวนี้ ก็เลยได้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยนั้น จนได้ไปเจอศพของคนบ้า ห้อยตรงเตียงอยู่อย่างน่าสยดสยอง น้ำเลือดน้ำหนองไหลลงมาเต็มพื้น ใบหน้าของศพนี่ดูแทบไม่ได้เลย ดวงตาของเขาปูดโปนออกมานอกเบ้าอย่างน่ากลัว แถมลิ้นยังจูบปากห้อยลงมาถึงหน้าอกอีกต่างหาก ชาวบ้านคนที่ได้เห็นนั้น ถึงกับร้องแหกปากวิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน ไม่สนใจมอเตอร์ไซค์ของตัวเองด้วยซ้ำเพราะได้เจอกับเหตุการณ์ที่มันสยดสยองนั่นเอง จนไม่อาจที่จะมีสติได้ ชาวบ้านทุกคนพากันแตกบ้านออกมาดู พอได้เห็นสภาพของศพแล้ว ต่างก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนั้นนะ ว่าทำไมคนบ้าคนนี้ ถึงได้มาผูกคอตายแบบนี้ล่ะ หรือว่าเด็กวัดจะมาจัดการ มาแก้แค้นที่เขาไปทำร้ายหลวงตาหรือเปล่า หลวงตาที่ได้ยินชาวบ้านพากันพูดไปแบบนั้น ท่านก็เลยได้บอกว่า ไม่มีใครไปทำอะไรเขาหรอก มันเป็นกรรมของเขาเองที่ต้องมาตายแบบนี้ ทีนี้หลังจากที่คนบ้าได้เสียชีวิตไปแล้ว ชาวบ้านที่ขี่รถลงไปทุ่งนา มันก็ต้องผ่านแยกถนนหลังวัดเส้นนี้ ก็มักจะพากันได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยกูด้วย กูทรมานเหลือเกิน ช่วยกูออกไปที แต่มันกลับไม่มีใครกล้าเข้าไปในถนนเส้นนั้นเลย ซึ่งปกติก็แทบจะไม่มีใครเข้าไปในถนนหลังวัดอยู่แล้ว ยิ่งได้มารู้ว่าเจ้าของเสียงพูดนั้นเป็นผีคนบ้า ที่เพิ่งได้เสียชีวิตไป มันก็ยิ่งไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยสักคนเดียว นอกจากลุงสัปเหร่อคนเดียวเท่านั้นแหละครับ ที่กล้าเดินเข้าไปถนนเส้นนี้ แม้จะเป็นกลางคืนก็ตาม สุดท้ายถนนหลังวัดเส้นนี้ มันก็เลยได้กลายเป็นซอยต้องห้าม ที่ใครต่อใครห้ามเข้าไปยุ่งเด็ดขาด ไม่งั้นคุณอาจจะได้เจอผีแน่ แดนที่ได้รู้ถึงความเป็นมาของถนนหลังวัดเส้นนี้ มันก็ทำให้เขาคิดว่า อยากจะเข้าไปพิสูจน์ดูว่ามันจะเป็นผีจริงหรือเปล่า เสียงที่เขาได้ยินนั่นมันจะเป็นผีคนบ้าจริงไหม หรือว่าเป็นเสียงของคนที่แอบเข้ามาฉวยโอกาส เอาความกลัวของชาวบ้านมาเป็นสถานที่ทำความเลว ค้าขายสิ่งผิดกฎหมายก็ได้ใครจะไปรู้ เขาเองก็อายุ สิบสามสิบสี่ ปี รู้ดีว่าผู้คนสมัยนี้นั้นมันร้ายกาจน่ากลัวยิ่งกว่าผียิ่งนัก รู้หน้าไม่รู้ใจอย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆเด็ดขาด ค่ำคืนนั้น แดนก็รีบนอนเร็ว เพราะคิดว่าพรุ่งนี้เช้า อยากจะเดินเข้าไปดูถนนหลังวัดเส้นนั้นอีกสักครั้ง เขานอนหลับไปอย่างง่ายดายตามประสา จนประมาณตีสาม เขาได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือว่า ช่วยด้วยช่วยกูด้วยกูทรมานเหลือเกินกูอยากหลุดพ้นออกจากตรงนี้ มันก็เลยทำให้แดนนั้นถึงกับตาแข็งตาสว่างขึ้นมาเลย นี่มันเป็นเสียงของคนที่เขาได้ยินอยู่ถนนหลังวัดนี้นะ ทำไมถึงได้มาได้ยินอยู่ที่นี่ล่ะ ความอยากรู้อยากเห็น มันทำให้แดนต้องลุกขึ้นออกไปส่องดูที่หน้าต่าง ก่อนที่เขาจะเห็นว่า มันมีคนคนหนึ่งเดินอยู่ถนนหน้าบ้าน ท่าทางการเดินของผู้ชายคนนั้นอย่างกับคนเมาเซซ้ายเซขวา ปากก็พูดออกมาแต่คำเดิม กูอยากหลุดพ้นช่วยกูด้วยกูทรมานเหลือเกิน แล้วหมาที่อยู่แถวนั้น แต่ก็พากันหอนตามเป็นขบวน มันก็ยิ่งทำให้แดง อยากจะรู้เข้าไปใหญ่ ว่าคนที่เห็นอยู่นี้เป็นผีจริงหรือเปล่า ในระหว่างที่แดนยืนมองดูคนคนนั้นค่อยๆเดินเข้าไปในซอยข้างวัด มันกลับได้มีมือมาจับที่หัวไหล่ เขาถึงกับสะดุ้งตัวโยน รีบหันควับกลับไปมอง เจ้าของมือที่จับหัวไหล่อยู่นั้นเป็นพ่อของเขาเอง แดนถึงกับโล่งอกหายใจออกมาอย่างแรง พอถามว่าเป็นอะไรมายืนมองอะไรไม่หลับไม่นอนหรอ แดนได้แต่บอกไปนะครับว่า พอดีผมได้ยินเสียงหมาเห่าหอน ก็เลยออกมายืนดูนะว่ามันเห่าอะไรกัน แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย จากนั้น แดนก็เดินกลับมานอนต่อ ส่วนพ่อของเขาก็เดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่หลังบ้านนู่นเลย ตีห้า แดนก็ต้องตื่นขึ้นมา เพราะเขาได้ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้แล้ว แดนรีบลุกเดินไปล้างหน้าแปรงฟันในห้องน้ำจะได้สดชื่นไม่ง่วงนอน พอทำธุระส่วนตัวเรียบร้อย เขาก็เดินออกจากบ้านไปที่ถนนข้างวัดในทันที ชาวบ้านบ้านอื่นก็พากันตื่นนอนขึ้นมานึ่งข้าวกันบ้างแล้ว มันก็เลยไม่ได้มืดอะไรมากมาย ซอยข้างวัดในตอนนั้น มันค่อนข้างที่จะมืดเหมือนกันครับ เพราะมันไม่ได้มีไฟอะไรเลยสักดวงเดียว มีแค่ไฟเปิดอยู่ที่หน้าทางเข้าก็เท่านั้น แดนเดินเข้าไปในซอยนั้นแบบไม่ได้คิดอะไร เขาแค่อยากจะรู้ว่า ถนนหลังวัดต้องห้ามเส้นนั้นมันจะมีผีจริงหรือเปล่า ถ้าจะให้เข้าไปในตอนกลางวัน เขาก็อาจจะไม่ได้เจออะไร ต้องมามืดๆแบบนี้แหละ ถ้าจะมากลางคืนมันก็น่ากลัวเกินไป เกิดมีอะไรขึ้นมาจะยุ่งเอาได้เพราะเขาอยากเข้าไปคนเดียว เดนคิดว่าถ้าอยากพิสูจน์ผี ถ้าไปพิสูจน์กลางวันจะได้เจออะไรจริงไหม ก็เลยต้องไปเช้ามืดนี่แหละน่าจะปลอดภัยดีที่สุดแล้ว แดนเดินไปเรื่อยจนได้ครึ่งทางแล้ว เขาก็เริ่มที่จะรู้สึกเย็นลงเรื่อยๆอาจจะด้วยความที่ช่วงท้ายวัดนั้นมันเป็นป่า จึงได้รู้สึกเย็นๆแบบนั้น ยิ่งพอเดินเข้าไปใกล้จะถึงทางแยกถนนหลังวัด คราวนี้มันกลับได้มีหมอกจางๆลงมา แดนก็รีบเปิดไฟฉายให้มันสว่างขึ้น ตอนนี้มันเหมือนกับว่า เขากำลังได้เดินอยู่บนสวงสวรรค์มีหมอกจางๆลอยอยู่ เดนไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรทั้งนั้น อาจจะด้วยความที่เขานั้นเป็นเด็กกรุงเทพ ที่ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าผีนั้นมีจริงๆเพราะในกรุงเทพบ้านของเขานั้นเดินไปทางไหนก็มีแต่แสงไฟ กลางคืนผู้คนก็ยังพากันออกมาใช้ชีวิตกันมากมาย พอเดินเดินไปถึงทางแยกหลังวัด เขาก็ได้ฉายไฟส่องเข้าไปในซอยนั้น บรรยากาศมันมืดๆช่างแตกต่างจากเมื่อวานตอนเย็นยิ่งนัก เขาตัดสินใจ เดินเข้าไปในถนนหลังวัดเส้นนั้น เสียงแมลงต่างๆเสียงไก่ขันที่เคยได้ยิน มันกลับได้เงียบหายไปจนหมดสิ้น กลายเป็นเงียบมากๆเงียบซะจนหูของเขารู้สึกอื้อๆขึ้นมาได้เลย ได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองได้อย่างชัดเจน เดินเดินเข้าไปเรื่อย จนได้ไปหยุดอยู่ตรงต้นไม้ต้นหนึ่ง เขาเห็นมันมีเชือกหย่อนลงมา มันก็เลยทำให้เขาคิดว่า นี่ใช่ไหมต้นไม้ที่คนบ้าคนนั้นมาผูกคอตาย แล้วทำไม มันถึงไม่ได้มีอะไรเลยล่ะ เขาเอาเชือกเส้นนี้ไว้แบบนี้ทำไมกันล่ะทำไมไม่ตัดออกไป แล้วเสียงคนพูดที่ได้ยินเมื่อวานในซอยนี้ มันเป็นเสียงพูดของใครกัน บางทีมันอาจจะเป็นคนอื่นแอบมาทำเป็นผีในถนนเส้นนี้ก็ได้เพื่อหวังผลอะไรบางอย่าง ถ้าผีมันมีจริงๆแดนเดินเข้ามาคนเดียวแบบนี้ ทำไมผีถึงไม่ออกมาหลอกหลอนล่ะ ถนนต้องห้ามเส้นนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวขนาดนั้นนี่นะ ชาวบ้านพากันคิดไปเองจริงๆแดนคิดไปต่างๆนานา เขาคิดว่า ในโลกใบนี้มันคงไม่มีผีจริงๆหรอก ชาวบ้านก็ได้แต่พากันกลัวคิดไปต่างๆนานาไปเองมากกว่า เมื่อซอยต้องห้ามถนนหลังวัดเส้นนี้ มันไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวเหมือนอย่างที่คิด แล้วแสงของดวงอาทิตย์ในยามเช้าก็กำลังจะขึ้นมาเรื่อยๆจนได้เห็นเป็นแสงสีแดงๆอยู่ที่ขอบฟ้าแล้ว แดนก็เลยคิดว่าจะเดินกลับบ้านดีกว่า แต่พอเขาได้หันหน้าจะเดินออกมา มันกลับได้มีเสียงคนร้อง เหมือนกับหายใจไม่ออกอึกอักอึกอัก หางตาของเขา ก็ได้เห็นอะไรบางอย่างห้อยตรงเตงอยู่ ตรงเชือกที่ได้เห็นห้อยลงมาจากต้นไม้ต้นนั้นนั่นแหละครับ แดนรีบหันควับไปมอง พร้อมกับไฟฉายในมือส่องไปที่เชือกเส้นนั้น ภาพที่อยู่ตรงหน้า มันก็ทำเอาดวงตาของแดนนั้น ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จ้องมองสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้าอย่างตาไม่กระพริบ ขาสองข้างแข็งค้างแต่สั่นๆน้ำอะไรบางอย่างไหลออกมาจากน้องชาย ที่ห้อยอยู่ติดตัวตลอดเวลา แดนเห็นว่า มันมีผู้ชายคนหนึ่งห้อยตรงเตงมีเชือกผูกอยู่ที่คอ ดวงตาของผู้ชายคนนั้นปูดโปนออกมานอกเบ้าอย่างน่ากลัวน่าสยดสยอง ลิ้นของเขาก็ห้อยออกมาจากปากจนจะถึงหน้าอกจูแล้ว สมองของเขาเริ่มคิดประมวลผลว่า เฮ้ย นี่ใช่ไหม นี่เป็นผีที่หนึ่งได้บอกจริงใช่ไหม นี่เป็นผีคนบ้าที่ผูกคอตาย เมื่อสมองได้ประมวลผลว่า คนที่ผูกคอตายอยู่ตรงหน้าในตอนนี้น่าจะเป็นผีร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยทำให้เขานั้น อยากจะวิ่งออกไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด เพียงแต่ว่าร่างกายของเขานั้น มันกลับไม่สามารถ ที่จะขยับเขยื้อนไปไหนได้เลย แล้วทันใดนั้นเอง ศพคนตายที่ห้อยตรงเตงอยู่ตรงหน้า กลับได้พูดขึ้นมา ช่วยกูด้วย กูทรมานเหลือเกินกูอยากหลุดพ้น ช่วยกูที เขาพูดแค่นั้น แล้วศพก็กระตุกดิ้นดิ้น หันหน้าจ้องมองมาทางแดน ที่กำลังจ้องมองดูอยู่เหมือนกัน จนกระทั่งมันได้มีเสียงระฆังของหลวงตาที่วัด เป็นสัญญาณที่บอกว่า ได้เวลาออกไปเดินบิณฑบาตแล้ว มันก็ได้ทำให้แดนนั้นได้สติกลับคืนมา เขาได้วิ่งออกไปจากถนนหลังวัดเส้นนั้น วิ่งกลับเข้าไปในบ้านของตัวเองในทันที ก่อนที่จะเจอว่าพ่อแม่ของเขาได้เดินออกมาจากบ้านพอดี พอได้เห็นใบหน้าของลูกชาย ที่วิ่งกลับเข้าบ้านมาด้วยหน้าตาแตกตื่น ก็รีบถามในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะ แดนทำใจอยู่นานเลยล่ะครับ พอทำใจได้แล้ว เขาก็เลยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอให้กับพ่อแม่ฟัง พอพ่อแม่ได้ฟัง ต่างก็พากันตกใจไม่ใช่น้อย รีบพาลูกชายอย่างแดนนั้น ไปหาลุงที่อยู่บ้านใกล้ๆเล่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นให้ฟัง ลุงก็เลยบอกว่า ถนนหลังวัดเส้นนั้น มันเป็นซอยต้องห้าม ที่ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอก เพราะมันมีผีคนบ้าที่ผูกคอตายนั่นเอง สุดท้าย พ่อแม่ของแดน ก็เลยได้พาเขาไปหาหลวงตาที่วัด ให้ท่านได้ช่วยรดน้ำมนต์ให้นั่นเอง เพื่อดึงสติของเขาได้กลับคืนมา นั่นเป็นเหตุการณ์ที่แดน ได้เจอผีมาอย่างจะๆจังๆอาจจะด้วยความที่เขานั้น อยากรู้อยากเห็น อยากจะพิสูจน์ว่าผีมีจริงๆหรือเปล่า และเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันก็ได้ทำให้เขานั้นได้มีโอกาสทำบุญ ถวายสังฆทานเป็นครั้งแรกในชีวิต เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีคนบ้าตนนั้นที่ได้มาหลอกเขานั่นเอง และในทุกค่ำคืนที่แดนยังได้อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เขามักจะได้ยินเสียงคนพูดว่า ช่วยกูด้วยกูทรมานเหลือเกินช่วยกูทีอยู่แทบจะทุกคืน จนกระทั่งเขา ได้เดินทางกลับกรุงเทพนู่นแหละครับ ถึงไม่ได้มีเสียงคนพูดแบบนี้อีก นี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ของแดน ที่เคยได้เจอเจอมากับตัวเอง ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในจังหวัดขอนแก่น เจอกันใหม่ อี พี ต่อไป สำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ